วันนี้วานจะพาไปเที่ยวเอโนชิมะค่ะ ตอนนี้เราอยู่ที่ชายหาดเอโนชิมะ
Enoshima อยู่ในจังหวัดคานากาวะค่ะ ไม่ใกล้ไม่ไกลจากโตเกียวเลย
ชายหาดเอโนชิมะยามเช้าบรรยากาศดีมากค่ะ เดินเที่ยวชายหาดเสร็จเราก็ไปต่อกันค่ะ จะไปที่เกาะเอโนชิมะ เมื่อข้ามสะพานมาเราก็จะมาเจอกับถนนเบงไซเทงนากามิเซะค่ะ ถนนเส้นนี้เต็มไปด้วยร้านค้าร้านอาหารและก็เรียวกังค่ะ สุดถนนจะเจอประตูซุยอิงมง ซึ่งเป็นประตูทางเข้าไปสู่ศาลเจ้าเอโนชิมะค่ะ ในศาลเจ้ามีบ่อน้ำซึ่งคนญี่ปุ่นจะเอาเงินมาล้างในบ่อน้ำเพราะมีความเชื่อว่าจะทำให้ร่ำรวยค่ะ เราเองก็เอาเงินมาล้างเหมือนกันไหว้พระที่ศาลเจ้าเสร็จแล้วก็ไปต่อกันค่ะ ด้านบนนี้ใหญ่พอสมควร มีศาลเจ้าจุดชมวิวหอคอย แล้วก็ถ้ำให้เข้าไปดูด้วย ระหว่างเดินเราก็สามารถมองเห็นวิวท่าเรือและทะเลของเอโนชิมะได้ค่ะ เราเดินผ่านศาลเจ้าอีกที่นึง แล้วก็ทางเดินที่มีร้านค้าอยู่นิดหน่อย จนมาถึงชายหาดไมอามี่ค่ะ เป็นจุดชมวิวที่เรียกว่าไมอามี่บีชแอเรียใครอยากชมวิวจากมุมสูงกว่านี้ให้ไปที่ Sea Candle ได้ ค่าเข้าชมมีหลายราคาเลยมาเลือกเอา จากตรง Sea Candle ไปเนี่ยยังไม่จบนะคะ ยังไปอีกไกลเลย เราไปไหว้เทพเจ้ามังกรที่ศาลเจ้ามังกร จากนั้นก็ไปต่อค่ะไปยังระฆังแห่งความรัก ไปสั่นระฆังกัน ยังไม่จบค่ะ จุดสุดท้ายก็คือถ้ำเดินตรงมาจะเจอทางเดินริมทะเล เดินไปสุดทางจะเจอถ้ำค่ะ มีถ้ำให้ชมถึง2ที่เลยอ๋อลืมบอกค่ะเอโนชิมะขึ้นชื่อเรื่องแมว แต่อยากจะบอกว่าระหว่างเดินมาไม่เห็นแมวสักตัวเลย มาเจอน้องแมวสีส้มตัวนี้เอาตอนจบนี่แหละค่ะ เที่ยวเอโนชิมะสนุกมากหาโอกาสแวะมาเที่ยวกันนะคะ